สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนพี่น้องๆชาว YouTube ครับ นี่ก็ อยู่กับผมเช่นเคยครับช่องเสี่ยเต้ยดินด่วนศรีสะเกษ นี่เราเก็บงาน1000เที่ยวแล้วครับนี่ครับ ตรงนี้ ลงเต็มหมดนะครับวางท่อแล้วลงเต็มหมดเลย น่าจะเหลืออยู่ประมาณ ตอนนี้ได้ไปแล้วประมาณ800เที่ยวครับ เพราะว่ามันเกิน1000เที่ยวนะมันน่าจะพันกว่าเลย เฉพาะถมท่อนี่น่าจะ500ไม่อยู่ นี่ครับ พี่นุ่นครับ เป็น NPR สายไฟ NPR วาง 6BG ครับ รถไถแล้วก็เก็บงาน ตุ่มตามดัมซิ่งครับนี่ รถไถเก็บงาน 6ล้อไม่ได้วิ่งงานครับวันนี้เอา เก็บงานรถไถก่อน เพราะว่าไม่มีที่ลงครับ ตอนนี้วิ่งดินเบาครับดินแห้งเมื่อวานดินวิ่งดินเปียกๆชุ่มๆ แล้วก็วิ่งลงข้างทางก็จะอันตรายสักหน่อยต้องเพิ่มความระมัดระวังครับ โมโหกัน เพิ่นว่าจะได้หั่นน่ะ ฮะ เพิ่นบ่ให้เอาขึ้นบ่
คนบ่ว่าจังได๋
ลงพี่ก็ได้ตัว ได้อยู่มันแห้งแล้ว มึงกี่ขานเก็บงานใหม่บ่ นี่เก็บงานเหรอ เป็นจอห์นเดียร์ครับ 5050D ครับ50แรงม้า ตัวนี้วางท่อไว้แล้ว50ท่อนครับ จะมาอีก50วันนี้ขับรถดีครับขับรถไถ ใช้สมองไม่กินกำลังรถไม่เร่งรถแรงครับวันนี้ขับรถไม่น่าจะพัง ขับรถไถฝีมือครับคันนี้ เดี๋ยว วันนี้รถก็วิ่งอยู่ประมาณ7คันครับ โอ้ฝน วันนี้ผู้รับเหมารายใหญ่ก็ ดูครับ ดูรถไถไปก่อนครับช่วงนี้ ทำเสร็จตรงนี้ก็ไปเก็บงานต่อยูคาครับ7 ไร่ นี่ก็ปั้นคันแบบนี้ก็เอา6 ล้อย่อนตูดย่อนตูดเลยนะครับ ดูการอ่านเกมของรถไถครับจะเหนื่อยไม่เหนื่อยอยู่ที่รถไถครับรถไถจะเหนื่อยเองหรือเปล่า ถ้าคน อ่านงานเป็นก็ไม่เหนื่อยครับงานแบบนี้ย่อนตูด แต่ถ้าเกิดคนอ่านงานไม่เป็นก็ดันได้ดันทุกกองครับ สังเกตคนขับรถไถเวลาดันอย่างนี้เขาจะดันเวลายังไม่ปั้นคันนะครับเขาจะดันเอาล้อหน้าย่ำย่ำย่ำลงก่อนเพื่อที่ว่า รถให้รถไถย่ำย่ำเพื่อหกล้อลงจะได้ไม่ซุดมากครับ เวลาถอยมันจะได้ถอยถึงที่ เห็นไหม ทำงานแข่งกับผู้รับเหมาเขาวันนี้ มาครับ FC 117ครับวันนี้ ฮีโน่117นั่นเองตัวแรงในตำนาน แต่ก่อนฮิตมากนะรุ่นนี้ กับไอ้ซูเปอร์เสีย เอ้ยไม่ใช่ไอ้เสียทางลุยไม่ใช่ซูเปอร์เสีย ไอ้ซูเปอร์เสียก็ฮิตเหมือนกันจะเป็นฮีโน่ซูเปอร์เสียแล้วก็ที่คู่กันอีกอันนึงก็ที่เป็นอีซูซุก็คือเสียสังลุย ซูเปอร์เสียนี่จะเป็นฮีโน่ครับ120แต่จะเป็นเสียสังลุยจะเป็นอีซูซุ115นี่ก็ FC วางหัวเหมือนกันครับ FC ได้วางหัวเป็น 4J โอ้ รถเยอะครับต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษครับ นี่คือบนลงดำเหรอโอ้ยตาย นี่ขับรถไม่ค่อยอันนี้นะคนนี้ โอ้ ตกหลุม บอกเพิ่นไปเลยไปเลย มันเบิดแล้วไปเลย โอ้ ครับต่อไปก็เป็นคิว210ครับอันนี้รถห้าง รถของเอกลักษณ์มุกสิริครับ เสี่ยใหญ่ในอำเภอยางชุมน้อยใครๆก็รู้จัก ออกอย่าไปยืน โอ้ย โบกรถ แบบนี้อันตรายครับ ฮะ ใส่กบ พูดดิไปแล้วไปแล้ว <laughs> มีกบติดมาด้วย กบน้อยกบน้อย ไปพ่นใส่บะเขียหลายๆ โอ้นะสู้กบมา ตัวนี้บ่ลุงบ่ดินทรายปูหนาบ่ลุงพง ฮะ มันสิเบิดอะไรได้ดินทราย ข้างบนนี่เป็นดินเหนียวหมดครับถ้าได้ดินทรายโปะหน้านี่แจ่มเลย ไม่งั้นรถเข้าไม่ได้ครับฝนตก มาแล้วครับเดก้า เสี่ยตาออนทัวร์ ถอยไปอีกถอยอีกให้มันฮอด นี่ก็ FC เหมือนกันครับ WO6E
ดำรถ มันถือของดินเปียกเดียว อย่าได้เสียปั๊มอีกโอ้ยเดี๋ยวนี้เอ้ย
อ่ะ
วันแล่นดับ
น้ำมันให้ลิกบ่พ่อบ่ ให้ลิกขาดบ่
มือเศร้ามันขาดวันนี้ เรียบร้อย มันยกขึ้นแล้วมันลงไปสองเทือแล้วไป ใส่ไปแล้วนะ ว่านมองนี้เสีย
โอ้แรง
ใส่โบกำลังบ่มีเสียง
ฮะ
สั่งโบกำลังสั่งโบเสียงเขามาใส่อยู่เหมือนกันก็เหนือใส่ตัวนี้โบกำลังโบแมคโครเขา เป็นโบแมคโคร
โค้งมันหน่อย ตัวจะบ่รอหรอบ
บ่รอบ ตั้งแต่เป็น
โค้งใหญ่หลายมันรอรอบ
แล้วถึงว่าสั่งมันไป8,000กว่า
ไปนะครับ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็
โบสิ่งอีหลีนั่นพันกว่า
ขอจบคลิปไว้เพียงแค่นี้นะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ สวัสดีครับ